ซุติมาทองแผ่ค่ะลกูกเริ่มแรกเนี่ยนะคะเบาหวานเป็นมากเป็นต้องหมอบังคับให้ตรวจตาแล้วกินยาเป็นกระสอบแล้วตอนหลังมาก็ไม่มีแรงรักษามันก็แค่นั้นมันทรงทรงซุดๆุถ้าใครเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากอยู่รอกไปดีกว่านอนทำอะไรก็ไม่ได้ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นเลยท้อใจไม่กลัวตายเลยธรรมดาคนเรากลัวตายนะแต่ตอนนั้นไม่กลัวตายเลย ใครเอาแบงค์พันนี่นะมาเต็มให้ที่นอนนะท่วมตัวเราอะฉันไม่เอาฉันขออยากร่างกายแข็งแรงฉันอยากเดินได้ฉันไม่เอาขอแค่พอมีพอกินลูกอะได้ลูกมาแนะนําก็ไม่เชื่อแต่ลูกน่ะเขาดีขึ้นแล้วก็บอกลูกพาแม่ไปบริษัทสิคะมาศึกษาอยู่เป็นเดือน่ะแล้วก็เริ่มกินพอแน่ใจแล้วนะแล้วก็แน่ใจจากลูกสาวอะเขาว่าการดีขึ้นะ กินมาประมาณเดือนแรกนะกนะไอ้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมันมันฟื้นฟูหรกมันฟื้นฟูมันดีมามาหลายหายอย่างนะลูกกินก็อร่อยแล้วก็เริ่มละเริ่มเดินเริ่มเดินได้เริ่มเดินดีจากเดินไม่ได้จากข้างล่างเนี่ยเป็นเดือนนะฮะเริ่มได้ละเอ๊ะเราไม่เคยลองเดินนะลูกเราคิดว่าเราเดินไม่ได้โอ้ค่อยเดินได้เนี่ยก็เถิบได้ ลงบันไดโอเคมานั่งสูตรอากาศข้างล่างแล้วก็โอ้โหมันเป็นได้เหรอเนี่ยก็นึกถึงะนึกถึงพอลิตินแล้วเฮ้ยมันเป็นได้เือเนี่ยเป็นจริงเหรอเนี่ยแล้วตั้งแต่นั้นนะตั้งใจกินมาตลอดไม่เคยขาดตื่นมาต้องกินพอลิตินก่อนแต่ยาเบาหวานก็ยังกินอยู่นะลูกนะพอแม่กินไอน้นี่ยมาได้ประมาณสักร่วมๆ่ีปอปียาเบาหวานเลิกกินเลย เพราะว่าแม่กลัวไตพ่อแม่กินมานานแล้วไปหาหมอหมอบอกกับคุณป้าคุณป้าดูแลร่างดีจังเลยเราก็นึกในใจฉันไม่ได้กินยาแก่หรอกจากเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นเราที่โซมมากเลยโซมมากครกพี่พี่ไปทำอะไรมาเนี่ยบอกไม่ได้ทำเมื่อก่อนเนี้ยพี่พูดกับหนูแล้วพี่หน้าสั่นนะใครๆครก็เห็นบอกแล้วก็บอกว่าอ้าวแล้วแกทำไมไม่บอกฉันนะว่าฉันหน้าสัน่นใครจะไปกล้าบอกพี่ พี่โสมและลาพี่พูดพี่หน้าสันด้วยนะยังพูดกันเลยว่าพี่ต้องเป็นภาคินสันแน่ถ้าไม่ได้ตัวนี้นะแม่ไม่ไดมานั่งอยู่ตรงนี้แม่ไม่ไดมาสวยอยู่ตรงนี้จริงๆลกูกแม่แม่ไหวทุกปันนะแล้วแม่ขอบคุณขอบคุณคนแนะนําขอบคุณเจ้าของขอบคุณผลิตภัณฑ์ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในบริษัทร่างกายเดี๋ยวนี้ถึงแข็งแรงไปเจอคนเจ็ดสิบด้วยกันนะอ,อ่ะเราแข็งแรงกว่า